อืม โอ้ ใครเนาะเข้ามาสวัสดีค่ะ มาไม่เจอเจ้าของบ้านใช่ไหม มากดไลค์ให้ โอ้วีโว่สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมากนะคะวีโว่จ๋าขอบคุณมากมากค่ะ เงียบจังเลยเลยอยู่ ขอบคุณนะคะสองไลค์แต่ยายไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ วีโวมาขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทั้งสองล้านไลค์ ยี่สิบห้านาทีแล้วเหรอ ยายก็จะรอ แต่ว่าจะไลฟ์แค่สามสิบนาทีแล้วนะเพื่อนยังไม่มีเข้ามาเลย สวัสดีทั้งสองท่านนะคะสวัสดีทั้งสองท่านมันเป็น เงาอะไรแวบๆ <laughs> เงายาย สะท้อนแสง เดี๋ยวยายลงไลฟ์ยายไปหาซื้ออ่าอันนี้มาใหม่ก่อน ซื้อหลอดไฟมาใหม่ หลอดไฟ เมื่อกี้ก็สี่ไลค์ตอนนี้ก็สองไลค์ จะมีเพื่อนเข้ามาไหมเนาะรู้สึกจะเงียบเกิน ไม่มีความดันให้ยายเลย ที่รักจ๋า เรามาสัญญากันใหม่ กดเครื่องฉันเรื่องอะไรอย่าน้อยใจที่รักฉัน มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดู ภาพสวยๆอุตส่าห์หิ้วมาจากไทยเนี่ยยังไม่ได้เอาไปแขวนเลย ยายไลฟ์ที่ไทยครั้งหนึ่งตอนนี้มาไลฟ์แบบแบบประเภทที่ว่ามีอันนี้อยู่นะคะใครที่ฟังอยู่คะเนี่ย ไอตอนนี้ที่ยายไลฟ์เพราะว่า มีลูกโป่ง ลูกโป่งกับอ่าแสงตะวัน <laughs> ภาพจากแสงตะวัน ไม่ได้ไปไลฟ์ข้างนอกเลย ขอไฮไลท์